ขี้หมูเต็มยาแล้วกูก็พี่เป่าแล้วกูก็ย่าแล้วก็ไม่เอาเลย
ลูกแก้วนั่นเลยเนาะเต้นฮอน
เออ
ลูกเก่ง
เขามายึดคนจิตมายึดของกู
กูเลยกูจ่อย
เต้นสวะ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 ไป
โอ้บักเต็งก็ติดต่อไม่ได้เนาะ
คุยเด๋วเรื่องสมัยแต่เก่าครับ
โอ้หลายอยู่เด้เนาะรุ่นเฮาก็แล้วก็
ม้วนคุยเดี๋ยวม้วนเรื่องสมัยแต่เก่าย้อนอดีต
เต็งก็หลาย
มันเนี่ย
ไม่รู้เลยแบบดำหนู
กันจ้อยว่าได้
บัก
ล้ม
ตี
ว่าการมาเที่ยวตะกี้แฮะ
ไม่ได้
ตีหักได้เลย
บักบันบัดหูว่าคู่สแม่คู่สังเงียมตีโต๊ะเตะนี่จะให้เดี๋ยวนี้มันมาทักทายน้ำเฮาภาษาอังกฤษเด้อเฮ้ย
กี่หาที่แปะแล้วไปเลือกออกเขาเนาะ ไปเลือกแล้ว คือ
เอาเพิ่นน่ะ
เว้อโอ้ยลองมึงซะแล้วเออ
มันเป็นผู้เพิงหรือว่าเขา
ไว้ไว้
เออเพิงเลย
จาง
เป็นคู่เด้ เป็นคู่แล้วเด้
มันบรรจุและบ่เขาบรรจุมันและบ่
บ่เนี่ย ห้อยไว้หลาย
ภาษาอังกฤษได้เพิ่นกูมึง
ไม่
โอ้ยลองมึงก็อ่านหนังสือแบบนี้เนาะคู่สังเงียม
อีแซงมันบอกอีแซง
อ่านมานี่มานะเลย
อีแซง
น่าได้น่าหอดขนาดเลยเออ
เอ้ยอีแซงเหรอขี่จักรยานอีแซง
เข้าพุทธนี่
โม่ละโหโหมาให้
ตัวทามตัวก้อนแล้วมาพบเฮาน่ะ
ตัวสายามันว่าบักน้ำตาแตะหิน
ตัวแล้วกันตัวเราพบไม้ตัวไม่พุทธ
โอ้ยบัก บัก บักปิ่งเด้มันเออมันซื้อไอศครีม
หมดอ่ะ
ตัวนี้ก็มีของเราน้อยเนอะ
เนาะเอ๊ะมันรอหมูโอ้ยกูคากใหญ่ละเสือว่าแม่นมึงบ่วะมึงบ่รอวะ
โอ้ปอไฟสบายพวกเราเต็มหนูใจมัน
เอ็ดอมดูดอมดูดลูดจะกินทั้งเบิดก็มีเบิดเนาะ
ใจเนาะ
คิดนี่กินได้ไหมวะ
โอ้ยข้าขี้ใหญ่แล้วฝาดเสือนี่ทีมถังขยะ
คืออะไร
<laughs> ก้มเรือหลาย
เอ็นนี่เลยเลย
ที่มันก็
เออบักเล็กไปสิลูกเอ้ยบักอันว่าน
ตัวนี้ไปผู้เดียว
เล็กขี้หมู
ยานหยางให้ยานหยางกูเห็นตัวผู้เดียวว่าเนาะ
อันใจลงมีนู่นดูสเรา
มันเป็น
จัก
บอกมา
ผู้รู้ว่าอยู่ให้ยานหยาง
มันมีว่าแต่บักเล็กแล้วบักเพลอบักแก๊ส
ผู้เดียวเขา
บักเจ็ด
ยานบัก
กำ
ไม่กินบักไหมไม่กินบัก
มาไหมปะนี่ ยานผลไม้อันนี้มัน
ยานมาไหมบักเจ็ด
อืม โอ้ยเงินเดี๋ยวมันคือยานมันเป็นน้ำเนื้อ
ลอย
หมอตองนี่ย่างกับขา
นี่คือยาน อ๋อ
อ่า
ยานข้างเดียวนะบักแก๊สนี่ยานผลไม้นี่โอ้ย
โอ้ยยานหยางเลยเป็นตรงนี้
รถป้ารถบ่อยไปสุด
โอ้ยเดี๋ยวของข้าไปซื้อบอรถมาบักตอง
พวกเล็กนี่มีเห็นมันเลย
ยันรถจิมเลย
บักเล็กบ่เว้ยจักไปทางไหน
โอ้ยสารคาม
เล็กจีหมู
มีคอยมาบัน
โอ้หลายเพิ่งเลยรุ่นเฮาเนาะ
เล็กจีหมู
เกือบลืมบักเล็กเนาะ
มันเพิ่นป่อเลยบ่ป่อเขาอีเดือน
ตัวผมไว้เกาะเลย
อืม
เอาไปเบิ่งมันกำลังซีหมู
โอ้
โอ้
มันไม่ตกหรอก
มปอ
ยำหอได้ทำเป็นกว้าง
เสื้อนี่โอ้เสื้อเรียนนี่ไม่จะ
กลุ่มเดียวบ่
เออกลุ่มเดียว
หลวงมันหลวงพ่อมาเราโทรมาโอ้เป็นสายเลยเนาะ
ดูปกติไป
ยกมือแล้วหน่อยนะเพื่อนถือยอดมือคือถาดบอกอยู่วะ
เสื้อนี่แม่กูจะด่ายิบต้องยิบต้องแช่ให้เตือน
คือถาดเลยเลี้ยงตัวเองเนาะยกมือแล้วก็ทางไว้เพื่อนจะยอดมือขอทานไหม
ตัวถุงเท้าเลยไม่ได้เถิงเลย ย่างตีเปื้อไป
อันกดถุงเท้าน่ะมันตะเก้าห้องมันดินน่ะตะกายคิกดู
คือมีได้สมพรมัน
หาดเบิด
เออ มันเหมือนเลยตะเก้ากูเฮิด
นะก็ยอดก็อยู่ยกมือโอ้
ลูกกูก็อาจจะได้เฮ้ยต้นถุงเท้าแต่มันเอ็นเอาเลย
เต้นนะผม
ว่าไป
ก็เราเอาเรียนอยู่แล้วหนู
ว่าเดี๋ยวโอ้ตีสามตีสี่เนาะ
ไม่ได้หึงเลย
ว่าเดี๋ยววัน
เดี๋ยวนี้สมพรเราไปโทษ
เพิ่นปล่อยได้ไปนำเพิ่นสัตว์อยู่บ่เฮ้ยเป็นลักมามีเขาเนาะว่าตะเกะนะ
ครับ
ฮะบักนุยนำนะบ่
เราว่ามี
มันมีสู้กันบ่อยละดัง
ลูกน้องกูหมดละสุ่มนี้
แล้วมีแต่ยี่โตอ๋อไม่ใช่คนเจ้าไปรักสาย
เออมันมาตุกกี้มันแบะมัน
โอ้ยเก่ง
ใหญ่ไปเลยบ่
โอ้ยเพิ่นไปลัก
ตัวตัวคนละนี่
เออลักที่
เพิ่นไปลักไก่เขา
นี่เฮือนมันน้ำแก้ว
ผู้ได้เอาเข้าไปส่งย่านตำรวจจับคนนี้
โอ้ย
ได้เอาเข้าเอาโกยไปส่ง
มาหาหา
ก็
เงินวัดนะ
วางแผนก็จริงว่าในลากไก่มาพลาดมาโคยกิน
ส่งได้เอาเสบียงไปส่งเฮ้ยเวลาไก่เขาเพิ่นลักหลี
เออ เอาเราไปขังไว้อยู่กอเจ้าห้าอันถึงกับปะลิง
อืม
เดี๋ยวที่หายกับน้ำป่าไม่ได้ยานเด้จอดรถข้างทางแล้วย่างยุบเอาเลย
พ่อหมู
พ่อหมู่ได้แต่เก่าเนาะ
น้ำป่าในห้องมันผมมีปฏิคล้อง
คันพ่อหมู่มันเอ็ดเผลอกาได้เนาะแต่เก่าเนาะ
ห่วย
ตัวบางคน
เอ็ดดี้สอดมัวสุ่มตัวถามโลดน้ำป่าไม่ทีแต่ก็มันตื่นกูละข้าวมันนอกตั้ง
นกอย่าเส้นนะ
ใกล้ตีนี่ใกล้ผู้ทรงเล็กใกล้นี่โอ้ยหน้าพะโลกผู้เอาใกล้
เอ็ดบางสูบตาย
โอ้ยเว้ามาจะโหเลย
เอ็ดบางสูบตายน้ำปลาล่องก้อนมาเจอเหงามันตกเอาไหมเด้ออย่าบอกอย่าบอกเตือนว่ามันตกเอาไหม
บักดา คุดหนูนี่คุดจะโซมตัวว่าจะโตกูถามรู้จะทอโซม
น้ำป่าลงเนาะเนาะ
ตองเต็นหัวตองเต็น
เอลิโซดเพียงเนี่ยนะ
เวลา
สลองรีสอร์ทใหม่
ขึ้นรถไทยเนี่ยโอ้เป็นบ่าไม่สมบูรณ์ดีคือกู
เมื่อคืนพ่อได้ไปหาลังมะพร้าวมาลำไย
โอ้มาพามึงนะฮะมันสบายใจมึง
กันหึ้นเราอยู่
คุยเดี๋ยวเรื่องสมัยอดีตครับ
เรียกกัน
มันจะบอกว่า
ม่วนคุยเดี๋ยวเรื่องสม
ช่วยศูนย์พัฒนาเนาะอยู่พวกคนนั้นทีนี้มันก็ยังย่างหมดของไฮเกิร์พี่กายนี่นะ
เรื่องสมัยแตะเก่า
โอ้ยเพื่อนบ่ซุย
อืมหึ้นหันแล้วตกบุ
กูจะโหสไปรักว่ามีมาตุกกี้เอาบักหนุ่ยนะบักดัน
นี่น้อยที่ดีโอ้ย
ตุกกี้มาเลิกของคุณดัก
น้อยเลิกกับชุกน้อยเลิกกับชุก
เอ๊ะ
ไม่ลงไปเลย
เอ๊ะเลยมั้ง
เอาเบิดเอาสรุป
โอ้ยเบ้เบอร์เบ้มันแล้วลูกเกิด
ผู้เจ้าผู้เจ้าก็นั่งเบิกอยู่นี่
มันล็อกบัวไอ้
มาลูกมันมียอดแข็ง
เออ
ผู้เจ้าก็นั่งอยู่นี่เนี่ยเบิกอยู่
เออ
นั่งแข้งเลย
เอออยู่เถียงลุงขวนมันมีลุงวิศวัต
ตัวก็ไม่หายบ่
ลัก
อืม
อืมเดี๋ยวแวะกินในเด้อเขา
โกยมาสู้เขา เขา
เจ้าไม่ได้กินเด้อบ่
เก้มันลากเกิด
อ๋อมุจอมาเขาเขาก็ปั่นเฮอพุลโนยเออมากินมาหัวบักทัดก็มันเขาจะส่งก็ตาบักทัดก็ส่งให้หนู
โอ้ยเขาไม่เอาด้วยเขา
ก็มีเอาทุละ
พูดถึงใส่เฮือนเขาละ
ว่าไปคว้างกันตุ๊กเก้อยู่กับแม่บ้าน อันนี้เราพาเขาไปไปมันมีสองพวกหอม
มันบ่แซ่บ
เฮ็ดแต่
ที่หน่อย
มาไหมแซ่บมา
ว่ามีสุขเว้ย
บีบน้อยเลิกสุกหมดตีนเนี่ยลงตีนเนี่ยลง
ไหมเพิ่น เอาลงเอาลงมาเลยบ่แซ่บเนาะ
แม่ของพวกมันตุกปุยตุกเก้ก็ของพวกมันแล้วว่าไปเว้นหน้าของหนุ่ยเด้พอเดี๋ยวไปกินเอาไปกินแข้งเดียว
แซ่บอยู่ การนุ้ยมากหรอมักอยู่แต่ไม่มักกับกัน
เขาจับได้บ่เนี่ย
เนาะตรงนี้บ่
ก็
ที่แท้ลูกหลานเขาจะสันดานรักโกยรักโกเนาะรักเนาะ
น้ำตาเนาะพอที่กตสิตัดมาเว้นอยู่เจ้ารูเว้นเว้นอยู่ตัวโหยุมจังทิ้งตามาตาเอามาบ่มอยู่ที่ช่องนอดกินแข้งเดียวกัน
เออมันโมสุมอีหนูสร้างมันโมสุมอีหนู
เว้นจะมอตาตา
ว่าเทียงมอตานึงกันเนาะไปดีแตะเก่ากัน
ว้ายสร้างมันโมสุมนกอย่าง
เออ ไปดูเทียงมอตา
เตียงมอตาเนี่ย
อืม
กู อันเขาเดี๋ยวจะโก้เด้หนุ่มไป
โอ้ย แมงตีเนาะแตะก่อน
ไปม้างเทงหาจะโก้
โอ้มันจีมัน
ที่ที่ไปเตะบักดำเนาะ
ม่านร่อนไฟไฟใหญ่
ว่าไม่ได้กินทอดหมา
แล้วกูก้มน้ำมึงหนู
บักบองเนี่ยใหญ่กว่าหมูนะบีบน้ำหลังหมู
เพื่อนนั้นก็เย็ดแต่นี่เพื่อนนั้นก็ขี่รถไปบักดำขี่กายเนาะ
จี้เด้ บีบจี้แกกาก
รถรถหางเลย
ห่วยบักนี้โกนตีนได้เพิ่นวะย้าลงไปจอดรถหน้าเหือกเตะการคอเลยบักดา
ตัดวางไม้ไผ่เพื่อก็รุ่นรุ่นคางจะโก้บีบจะโก้บีบผ้าแล้วก็
โอ้ยจะปลูกมาวันนี้มันโดนฟืนแล้วฟาดเสือ
รีบสควาย
บีบจะไฟแล้วก็
สู้ซ้ำหมา
โอ้โหตัวไหนของร้อยตัวนั้น
สู้ซ้ำหมาอย่างนั้นนะ
เอาอันกระบังไม้ไฟจูดไฟแล้วก็ตรกหอหอน
ไป
โซ่หักหักนะจะได้ไฟใหญ่
มันเหนียวเลย
มันป่องแล้วหน่อยออกมาบังหลงกับหมู
เออ
มันป่อง
ตายคน
เอาจะโก้ท่าแล้วก็ซุปเฮา
คนมีเหนียวสุบัง
น้ำมันจะโก้ไฟนี่ ยากกว่าเดี๋ยวเธอว่า
มันหอนเนี่ย หอนเหนียวแต่
นี่น้ำปลาบอกตอนนั้นน่ะ
โอ้นั่นกำกับคันสู้โจมันหาม
น้ำมัน สูตรน้ำมันจะกุไปบ่
ว่ามันจะกลัว
อืม
จะโก้จะโก้หา
มันไปส่งมันไปส่งคือแท้หน่อยเนาะ
ว่าเดี๋ยวพูดไปแค่
ว่าเดี๋ยวไปหาได้เสือ
ถ้าไปถ้ามาทั้ง
เก็ตมันมีรูมซื่อ
มันลืมเลยมูสองมาเก็ตโดด
เก็ตมัน เก็ตมันค่าอัน
เต้นไปผู้ล้างอยู่ตก
ก็ว่าน้ำมันจะกลัวน้ำมันจะกลัว
ตกรถความลอยต้องเมาอยู่ได้กีมยาอันนี้กีมมันนำมันหันดื้อ
น้ำมันมันมีอ้อมีอ้อมันดีล้อเอาเนื้อมันแล้วที่ถูน้ำอันนั้นมันสุกนะให้
อันนี้เราไม่หากำเพื่อกำก่อนแล้วก่อนมันจิกมือหลายเลยผู้สาวมาเต้นน้ำดังเดี๋ยวโดดหลังผม
เก่าเยอะปลาในคลองร้อยนี่
เก็บ โน่
เอามองเป็นอันนั้นนอกปิด
โน่
ดูด
โน่กล้องเอาได้โน่ไม่ได้ดูโน่กล้องเอา
เออสายยางทิ่มลง
มันมีเด็กกินได้นี่ก็สนุกหันหลังเลยบ่งออกแต่ว่าโหหลังมัน
ปลารถแล้ว <laughs>